ชาวเน็ตนะฮะโอ้โห นะครับพากันลุมจวกพากันทัวร์ลงเลยนะท่านจุลเจิมท่านอะไรก็พากันว่านะโอ้โหทำแบบนี้นะโอ้ยยิ่งเสื่อมนะยิ่งทำยิ่งเสื่อมยิ่งทำยิ่งหมดความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งทำยิ่งหมดความหมดเสน่ห์นะครับยิ่งเรียนยิ่งโง่นะโอ้โห เอารถกอล์ฟมาแห่พระเกี้ยวมาให้เกียรติพระเกี้ยวเลยว่าอย่างนั้น นะชาวเน็ตลมจวกใจเลยผม เรียนไปทำไมครับเนี่ยยิ่งเรียนยิ่งตกต่ำยิ่งเรียนยิ่งล้าหลังยิ่งเรียนทิ้งถอยหลังโอ้โหเอาป้าย LED นะมาเป็นสแตนเชียร์แทนโอ้โหนะ อย่างนี้มันก็หมดเสน่ห์หมดความ นะฮะ แทนที่จะได้แบบเอ้ยเอาร่วมกันสามัคคีกันนะมานั่งสแตนเชียร์กันแดดร้อนๆเอ้ยเพื่อนเหนื่อยไหมเพื่อนจะเป็นลมไหมเอายาดมมันจะมีทีมให้ยาดมมันจะมีทีมดูแล support น้องๆมันจะมีทีมอะไรต่างๆโอ้แต่ตอนนี้แบบรักสบายแล้วครับอ้าวกูไม่ต้องเชียร์แล้วนะเอาป้าย LED มาแสดงมันก็เป็นแบบแห้งๆอ่ะนะมันก็เป็นแบบดูไม่มีชีวิตชีวาดูแบบไร้สีสันดูแบบ อะไรดูลุ้นไม่ดูลุ้นเลยว่าจะมีคนเป็นลมไหมวะ <laughs> นะ ไม่เหมือนที่อื่นเลยที่มช.นี่เขาแห่นะแห่เกี้ยวอะไรโอ้โหแบกเสลี่ยงขึ้นดอยใช่ไหมมีวัฒนธรรมของเขา นะครับโอ้นี่กลายเป็นแบบโอ้เอาจอ LED มาตั้งวางแล้วก็แปลอักษรกันโอ้อย่างนี้ มันก็จะมีใครไปดูจะมีใครไปสนใจนะต่อไปก็ไม่มีใครไปแห่ไปอะไรกันแล้ว โอ้โห แล้วดูครับเอารถกอล์ฟมาแห่พระเกี้ยวแบบเนี้ยนะเหมือนแบบ ในขณะที่ในอดีตเนี่ยนะพระเกี้ยวเนี่ยเปรียบเหมือนเป็นตัวแทนของพระองค์นะฮะ คนที่จะได้แห่พระเกี้ยวนี่คือจะต้องเป็นแบบเป็นคู่นักศึกษาที่แบบ เหมือนแบบว่าเป็นตัวแทนอะไรเงี้ยจะต้องมานั่งตั้งพานพุ่มตั้งอะไรกันใช่ไหม มันดูมีชีวิตชีวามันดูมีสีสันแต่นี่เอารถมาแห่รถกอล์ฟมาแห่พระเกี้ยว มันก็ดูแบบ อะไรก็ไม่รู้อะนะ นะครับแล้วปีต่อไปก็มันก็คงจะไม่มีใครมาดูอะ เพราะว่ามันไม่ได้มาลุ้นว่าเอ้ยขบวนมันจะเป็นยังไงวะมันจะมาประดับตกแต่งยังไงนะ ต่อไปก็คงจะเป็นอย่างเงี้ย นะครับเอามาแห่อัญเชิญพระเกี้ยว ก็คงจะมีไปร่วมประเพณีนะเข้าใจไหมคำว่าประเพณีบอลจุฬามันคือประเพณี นะมันไม่ใช่การแบบนี้มันเหมือนการยกเลิกประเพณีไปอ่ะฉะนั้นก็ไม่ต้องมีการแห่หรอกครับ นะมันหมดมนต์เสน่ห์ นะมันหมดความขลัง นะ ประเพณีก็คือประเพณี ไม่งั้นเขาจะเรียกว่าประเพณีบอลจุฬาเหรอใช่ไหมประเพณีมันก็ต้องมีคนเนี่ยนะมาร่วมกันมาสมานสามัคคีกันมานั่งสแตนเชียร์มานั่งอะไรกันแต่นี่คือไม่เอาเลยยกเลิกหมดทุกอย่าง นะกลายเป็นหุ่นยนต์ไปหมดแล้วตอนนี้ บอกความเท่าเทียมกันนะ อยากยกเลิกมากยกเลิกความเท่าเทียมยกเลิกคนเท่าเทียมโอ้โห นะครับนี่นะสติปัญญาคนรุ่นใหม่ คิดได้แค่นี้คิดอยากจะยกเลิกอย่างเดียววัฒนธรรมนะเนี่ยดูไว้สิครับการยกเลิกวัฒนธรรมประเพณีเนี่ยนะ มันเป็นยังไงมันก็จะไม่เหลืออะไรละต่อไป ประเพณีจุฬาหมดความศักดิ์สิทธิ์ประเพณีจุฬา นะประเพณีบอลก็จะไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับ โอ้โห นะต่อไปนี่ก็แบบ มันเสื่อมลงทุกวันนะครับก็ยินดีด้วยนะต่อไปก็จะไม่เหลือประเพณีบอลจุฬาแล้วก็จะเหลือแต่ความไร้ค่าไม่มีใครสนใจละ นะ ยินดีด้วยยินดีด้วยนะที่ทำลายวัฒนธรรมตัวเองลงไปทำลายประเพณีที่ดีงามของตัวเองลงไปได้เนี่ยถือว่าแสดงความยินดีด้วยก็แล้วกัน <laughs> เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ